ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นนะไม่รู้เป็นที่อะไรทำไมขึ้นรถทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยโอเคพร้อมนะครับพร้อมครือเปล่าสามสองหนึ่งพร้อต้องขึ้ขับเบามากเลยพี่จุ๋ม โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามากันที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับแล้วก็หลายคนก็ไม่รู้แต่ว่าพี่อุ้มตอนนี้กลายเป็นนักแข่งสาวแล้วใช่ค่คะเพิ่งจะได้รางวัลที่หนึ่งไปเมื่อสนามที่แล้วด้วยใช่ค่ะรางวัลอะไรครับจิมคาน่ารุ่นเลดี้ค่ะได้ที่หนึ่งเหม็นแย่เลยนะครับถ้าไม่ล้างก็จะเค็มนิดนึงใช่ครับผม <c oughs> ทั้งเหม็นทั้งเค็มพี่อะไรเนี่ยจิมคาน่ามันคือสนามแข่งแบบไหนครับจิมคาน่าคือการแข่งกันระหว่างสองแท็กแท็กเอกับแท็กบีแล้วก็ทำเวลาใครทำเวลาได้เร็วที่สุดคนนั้นชนะแล้วก็จำลายให้้้ไไไดดดดมมมัััันนนนนจจะะยยยาาาาากกกิึงคคคคครรรรรบบบลลีี่่่่หอผใสุ อย่าพูดอย่างนี้เลยครับสิงห์พงก็ผ่านมาหลายสนามมาไงครับผมสนามอะไรบ้างคะสนามบอลสนามบาสล่าสุดสนามม้าโอเคก็เดี๋ยวขอวัดฝีม,มือกับพี่อุ้มหน่อยกันเลยกันดูซิว่านักแข่งสาวของที<ๆ> GT, ใช่ไหมวัดกันที่เวลาเราต้องขับช้าๆเลยนะเพราะถ้าเกิดชนกลวยนี่เขาเพิ่มเน่ๆชนกลวยนี่คือโดนสวิถ้ากลวยไม่ล้มไม่เป็นไรค่ะปั่นขึ้นมาใหม่อะไรอ่ะพี่ชนบ่อยใช่ไหมทีมงารทีทีเขาแบบภูมิใจมากเลยนะในจริงแต่นี่อุมถามแต่ที่แรกแล้วนะคะอยากให้ภาพักดูดีอุ้มจะแนะนาอินฟูดอเหนื่ คือจริงๆพี่ภูมิก <Studio> ็ผ่านผ่านคอร์สพี่ผ่านคอร์สกันขับมาแต่ก็พี่เป็นคนที่ใจสู้แต่ว่าถ้าสามไม่เก่งลงสนามร้อยครั้งเนี่ยจะทน50%าเปอล้วซรอบนะครับจะให้ซ้อมรอบหนึ่งแ okay. ล้วก็จับเวลาโอเครอบแรกซ้อมรอบสองจับเวลาให้เขาได้รูกกันไปว่าลูกาพีา่พกับออกลูกะฮอใครมันจะเก่งก,กันเต้หมครับเต้นนะ ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรทำไมตื่นเต้นทุกทีเลยโอเคเรามีความเชื่อมั่นในยาง GT ครับ Round one เตพร้อมนะครับพร้อมครับเอาละครับคุณผู้ชมทางบ้าน มันเร็วนะนะไอ้พี่เรามันแบบก็หม่อแม่เฮ้ยไม่เร็วนี่ว่าโอ้โหก็ไม่เท่าไหร่หรอกดีเจมพูโอเคเตรียมพร้อมนะครับ2 1 Go มาดิผมขอบคุณขอบไปมากเลยพี่ผมเร็วจัด คนป่วยโดนตัดแก้เลยเย้วก็แน่นอนป้าฝั่งนู้นเขาชิงจังหวะออกก่อนโดนชิงจังหวะออกก่อนใช่ไหมสียแรง่พี่เชี่ยพี่เชี่ยพี่ภูมิพ้นออกมาได้เฮงื่อถุยไหนมาดูเวลาสิเพราะว่าชนป่วยด้วย ชัภูมิชนะเห็นเห็นใช่ไหมใช่พี่มูงยังพูดว่ากูอยู่เลยเร็วจริงพี่งูงแม่งแบบอย่างเร็วเลยก็ประสบการณ์จากการขับรถตามผู้ชายผู้ชายว่าคิดถึงดังไปเลยออกเลยออกเลยกลวยกลวยกลวยเร็วจริงครับเร็วจริงเร็วค่ะแต่รอเรือเข้าไปเยอะเวลาเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้มีใครรู้บ้างไหมคะสาครับสามเก้าหนึ่งชัยภูมิหกสองเพราะว่าไปชนกลวยออกมาอีกเท่าไหร่ครับเอาแล้วสองสองค่ะสองสองห้า 好了。 ผม no. yeah. บอกไปแล้วนะคของนุ่ีทเขาแต่ยางเขาแบบว่านีมากแน่นมากขนาดถนนเสียกนะของรางวัลว้าวว้าว้าวว้านว้านี้าววอาวน้าวว้าวว้่วว้ีวว้านห้างเลยแว้ก็ม้ควมมั่น้าตลอดแล้วก็ยาวว้อรู้าถึงควมมา่นใจได้ลยค้ับวกานนมาวว้าวว้นวว้วล้วเ้าิวมาเกินกว้า70ปีวล้วนะครับเป็นสัวชาติสิงคโปร์แา่ว้า R&D ที่เย้รมนีนะครับเทคโนโลยีระดับาลกแบรนด์ระดับโลกนะครับู้วค่าวว้า นจับต้องได้ตอนนี้ GT เนี่ยมีทั้งยางสำหรับซูเปอร์คาร์แล้วเดี๋ยวลงสนามมี Ferrari มี Porsche เอาอย่าง GT มาใส่ขนาดคอนดิชันเป็นขนาดนี้ <c oughs> มาคิดรู้สึกเลยว่าจับเกาะแน่นนึบเรียกว,ว่าทุกโค้งเลยโอ้โห <c oughs> เป๊ะครับใครที่ ee, ยังไม่เคยรู้จักนะครับ <c oughs> ลองไปที่ดีลเลอร์ดูหายางดีๆเทคโนโลยีสูงๆราคาจับต้องได้แนะนาน GT ครับ